นี้อยู่สวนผักนะคะทุกคน พามาชมผักเหมือนเดิมค่ะ เป็นผักสวนครัวนะคะ ผักชีค่ะ แล้วก็เป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมหรือหอมแบ่งนะคะ ชีไทย ชีลาว ต้นหอม จะเป็นผักสวนครัวนะคะ ที่เราปลูกไว้ประจำสวนเลยนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องปลูกนะคะ เพราะว่าเป็นผักที่ ส่วนใหญ่เราจะใช้กันเป็นประจำเนาะ เวลาเราขายอะไรเงี้ยก็จะง่ายนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชีไทยนะคะเนาะ สวยไหมคะ สวยค่ะกำลังกำลังโตค่ะ กำลังโตนะคะ อีกหน่อยก็จะเก็บขายได้แล้วนะคะ อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันค่ะ หลังหว่านเมล็ดลงแปลงปลูกนะคะ ส่วนต้นหอมนี่เราก็จะปลูกแบบสลับนะคะ เว้นระยะการการปลูกเนาะ หมายถึงว่าปลูกประมาณสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะเว้นช่วงไว้แล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ปลูกหมุนเวียน เขาเรียกว่าปลูกหมุนเวียนนะคะ สลับเวลาค่ะ สับหว่างกันปลูก แต่ว่าต้องปลูกติดสวนไว้นะคะ เพราะว่าเป็นผักสวนครัวแล้วก็ส่วนใหญ่ผักจะขายดีค่ะ ถ้าเป็นชีไทยชีลาว หรือว่าต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ตลาดจะขายดีค่ะ ถ้าสนใจลองปลูกดูนะคะเพื่อนๆ